ดีทุกคนมีดาวเต้นเด้อนี่เด้อฮะ สนุกแล้วเฮ้ยอ่ะอ่ะไม่เชิญจ้าน้องไม่เชิญจ้ากับต้นกล้าจ้าอ่ะอ่ะ มันก็สีมืดๆแน่เด้อ อ่ะเต้นเต้น เอออ่ะเต้นเต้นเต้น อันนั้นคือมาเต้นวะ อ่ะเต้นบ้างเนาะ เบิ้งไปถ่ายขอไปถ่ายลูกเวียดก่อนเด้อ อันนี้ลูกเวียดเลยเนี่ย เต้นบ้างเนาะ เอาเร็วๆ เต้นอีลาหน่อยเต้น ยะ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  อ่า อ่าพาน้องเต้นอ่ะอ่ะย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 ะ อันนี้ต้นกล้าแล้วอ้าวอ้าวอ้าวอ่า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  อันนั้นข้างแล้วเว้ย ข้างทาเดียว
เบิ่งไหม
ย่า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  ในขณะนี้ตอนนี้อยู่เมืองลาวนะครับ ย่อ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 ย่า เอามากินเบียร์ต่อครับ ไปแล้ว